มาปิดท้าย Sport Today เช้าวันนี้ครับกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมเทนนิสหญิงไทยกันบ้างครับทีมเทนนิสสาวไทยนั้นก็ตั้งเป้าเป็น1ใน 6 อันดับแรกครับของศึกเทนนิสเฟดคัพกลุ่ม 1 ซึ่งประเทศไทยนั้นจะเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ครับ นายสุวัฒน์ ลิปตาพัลลภนายกรอนเทนนิสสมาคมเป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิงเฟดคัพ by BNP Paribas โซนเอเชียโอเชียเนียครับกลุ่ม 1 และกลุ่ม 2 ในระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 6 กุมภาพันธ์นี้
ก็ได้แก่ประเทศไทย
ที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติ
นิวซีแลนด์
โดยมีนักกีฬาจาก 18 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันครับ
อุซเบกิสถาน รวมแล้ว 9 ประเทศ
ซึ่งในกลุ่ม 1 มีทั้งหมด 9 ประเทศ คือไทยจีนจีนไทเปอินเดียญี่ปุ่น
สำหรับกลุ่มที่ 2นะครับได้แก่
คาซัคสถาน
ฮ่องกง
เกาหลี นิวซีแลนด์และอุซเบกิสถาน
อินโดนีเซีย ที่มีการจัดการแข่งขันเฟดคัพในระดับเอเชียระดับนานา
กลุ่ม 2 มี 9 ประเทศคือฮ่องกงอินโดนีเซียอิรัก คีร์กิสถาน
นะครับนี่คือความสำคัญที่เป็นบันไดที่จะไปแข่ง
มาเลเซียโอมานปากีสถาน ฟิลิปปินส์ และก็สิงคโปร์ครับ
มีหนึ่งนัดดาวัน
โดยทีมที่ชนะเลิศในกลุ่ม 1 จะได้เข้าไปแข่งขันในรอบเพลย์ออฟ World Group 2 ส่วนทีมที่ได้อันดับสุดท้ายของกลุ่ม 1 จะต้องลงไปแข่งขันในกลุ่ม
โอมาน ปากีสถาน
2 ขณะที่ทีมอันดับ 1 ของกลุ่ม 2 จะได้ขึ้นมาเล่นในกลุ่ม 1 ในปีหน้าแทนครับสำหรับทีมไทยนำโดยแทมมี่ธรรมรินทร์สุการ น้องนกนพวรรณเลิศชีวการ น้องอีฟนิชาเลิศพิทักษ์สินชัย ขณะที่น้องจูณัฐธิดาหลวงแนม มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขวาทำให้ขอถอนตัวออกไป โดยสมาคมได้เรียกหนึ่งนัดนาวรรณสุข ซึ่งคว้า 3 เหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยเข้ามาทดแทน โดยมีนายสรันรังคาสิริเป็นผู้จัดการทีม และนายวิทยาสำเร็จเป็นกัปตันทีม พร้อมกับตั้งเป้าว่าจะทำผลงานให้ดีกว่าเมื่อปีที่แล้วที่ได้อันดับ 6 ของกลุ่ม 1 ครับ
ขณะนี้เราอยู่ในกลุ่มหนึ่งฉะนั้นความหวังของเราคือว่าเมื่อมาจัดที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับในกลุ่มหนึ่งมี 9 ประเทศ ใครได้ที่1เนี่ยจะได้ไปรอบสุดท้ายของ World Group ฉะนั้นเราก็มีความหวังมาก แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ก็ทีมแข็งๆมาหมดนะครับ จีนอย่างเงี้ยคาซัคสถาน ญี่ปุ่น คือเรียกว่ามาแข่งที่สุดอย่างลีนายังมาเลย เพราะทุกคนต้องการให้ประเทศไทยประเทศของเขาเนี่ยเข้าไปแข่งรอบสุดท้าย โดยเฉพาะตอนนี้จีนนะครับ อย่างขณะนี้เขามีผู้เล่นดัง ๆ อยู่ในรอบ quarter final ที่ออสเตรเลียนโอเพนหมด ฉะนั้นเขาต้องการยกระดับทีมเขาเนี่ยเพื่อไปแข่งรอบสุดท้าย แต่เขาต้องมาผ่านประเทศไทยก่อน ฉะนั้นเป็นการแข่งขันที่ผมคิดว่ายิ่งใหญ่และก็สนุกมาก ประมาณ 20 กว่าล้าน
ภายในงานครับนายประเสริฐบุญสัมพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนยังได้เป็นตัวแทนมอบเงินจำนวน 10 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการสร้างหอพักนักกีฬาของศูนย์ฝึกเทนนิสแห่งเอเชีย หรือว่า ATC อีกด้วยครับ และนี่เป็นความ